สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางหุ้นจีนนะคะ วี ไอ พี เช้าบ่ายวันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะทุกคน ก่อนคำนวณนะคะคำคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ พี่น้องคะ เรามาดูวันที่เก้าก่อนนะคะ ทุกคนค่อยไปดูวันที่สิบนะคะ ทุกคนค่ะ วันที่เก้านะคะ เด่นรอบเช้าใจให้ห้าและสี่เด่นรอบบ่ายจะให้เจ็ดและหกนะคะ ทุกคนรอบเช้าบนมา สี่เก้าศูนย์ล่างเจ็ดห้านะคะ ทุกคนไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะค่ะเนาะ ว่าดูผลถูกหรือผลผิดนะคะ ทุกคนถ้าผิด เอฟ ซี ทุกท่านก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวใจจะ แก้ให้อยู่ใต้คลิปนะคะ เด่นรอบเช้าบนมา สี่เก้าศูนย์ ล่าง เจ็ดห้า นะคะ วันนี้เข้าคู่ เจ็ดห้าห้าเจ็ด เด่นคู่ตัวเด่นแล้วก็เด่นแยกกับเด่นประจำวันรอบเช้านะคะ ทุกคน รอบบ่ายจะให้เจ็ดและหกบนมา เจ็ดแปดศูนย์ ล่าง เจ็ดศูนย์ นะคะ เด่นมาเจ็ดเข้าคู่ เจ็ดศูนย์ ค่ะพี่น้องคะ เด่นประจำวันวันนี้หลุดไหม เด่นประจำวันเจ็ดกับสอง สองหลุดนะคะ ทุกคนเจ็ดมาค่ะทุกคนค่ะ มาค่ะพี่น้องลุ้นต่อนะคะ วันที่สิบนะคะ วันที่สิบเด่นรอบเช้าอยู่ที่สี่และสามนะคะ ทุกคน สี่นะคะ สี่หนึ่ง สี่ศูนย์ สี่หก สี่เก้า สี่เจ็ด สี่ห้าค่ะ สามค่ะทุกคน สามสี่ สามหนึ่ง สามศูนย์ สามหก สามเก้า สามเจ็ดค่ะทุกคน มาดูเด่นรอบบ่ายนะคะ เด่นรอบบ่ายอยู่ที่หนึ่งและศูนย์ค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้กล้องทำไมไม่จับเนาะนี่พี่น้อง เป็นมืดๆนะคะ ทุกคนวันนี้นะคะ หนึ่งนะคะ หนึ่งสี่ หนึ่งสาม หนึ่งหนึ่ง หนึ่งหก หนึ่งแปด หนึ่งเจ็ดนะคะ ทุกคน ศูนย์ค่ะทุกคนค่ะ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่ ศูนย์สาม ศูนย์หก ศูนย์แปด ศูนย์เจ็ดค่ะทุกคน ประมาณนี้ค่ะทุกคนค่ะ มาดูคู่ตัวเด่นค่ะ สี่สาม หนึ่งศูนย์นะคะ สำหรับคู่ตัวเด่นนี้เหมือนเดิมนะคะ ทุกคนสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทุกรอบ ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะ ถ้า เอฟ ซี ท่านไหนไม่ชอบก็ให้รอดูท้ายคลิป จะจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้นะคะ สูตรนี้คือสูตรจอเด่นวิ่งลูด แยกรอบนะคะทุกคนถ้าไม่ชอบก็ให้รอเลขเด่นประจำวันวันละสองตัวได้เลยนะคะทุกคน วันเข้าวันหลุดเหมือนกันนะคะทุกคนแต่ว่ามันมีวันละสองตัว ใช้ได้ทุกหุ้นทุกหวยนะคะทุกคนค่ะ มาดูค่ะ รอบเช้าอยู่ที่สี่และสามรอบบ่ายอยู่ที่หนึ่งและศูนย์นะคะทุกคนสี่สามหนึ่งศูนย์สี่หนึ่งสี่ศูนย์ สามก็สามสี่สามหนึ่งสามศูนย์นะคะหนึ่งกับศูนย์รอบบ่ายนะคะ หนึ่งสี่หนึ่งสาม ศูนย์ก็ศูนย์หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์สามนะคะทุกคน เรามาดูนะคะเลขเด่นประจำวันศุกร์วันอาทิตย์อยู่ที่เลขหนึ่งและเลขหกเบิ้ลประจำวันคือเบิ้ลหนึ่งหนึ่งนะคะทุกคน สายวิ่งสายลูดจะตามเฉพาะเลขหนึ่งกับเลขหกได้เลยนะคะสามารถใช้ได้ทุกหุ้นทุกหวยทุกรอบเด้อพี่น้องเด้อ มาดูค่ะทุกคน คู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันนะคะรอบเช้าอยู่ที่สี่และสามรอบบ่ายอยู่ที่หนึ่งและหกเป็น สี่หนึ่งสี่หกนะคะทุกคน ติดคู่ตัวเด่นสี่หนึ่งพี่น้อง สามนะคะสามหนึ่งสามหกติดคู่ตัวเด่นสามหนึ่งค่ะทุกคน หนึ่งกับศูนย์รอบบ่ายนะคะ หนึ่งหนึ่งหนึ่งหก ติดเลขเด่นประจำวันกับเลขเบิ้ลประจำวันนะคะทุกคนศูนย์นะคะศูนย์หนึ่งศูนย์หกติดคู่ตัวเด่นศูนย์หนึ่ง หนึ่งศูนย์นะคะพี่น้องค่ะประมาณนี้นะคะ ชอบก็ตามไม่ชอบให้เลื่อนผ่านได้เลยนะคะสถิติมีเข้ามีหลุดนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้ใจก็จะไว้แค่นี้นะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะโชคโชคมันหมานสุผู้สุคนเด้อค่ะพี่น้อง สวัสดีจ้า